สำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนในหุ้น แต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเริ่มต้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่า การเริ่มต้นลงทุนในหุ้นง่ายๆเพียง 5 ขั้นตอนจะมีอะไรบ้าง 1. เตรียมเอกสารสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมในการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นก็จะมีหลักๆเลย 3 อย่าง แล้วก็เงินค่าอากรสแตมป์30 บาทนะครับ เอกสาร 3 อย่างที่ต้องเตรียมก็คือ 1. สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ 2 สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ 3 คือสำเนาหน้า book bank ธนาคารหน้าแรกนะครับ ถ้าเกิดเปิดบัญชีประเภท cash account ก็จะมีที่ต้องเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ statement ย้อนหลัง 3 เดือนครับ 2 ก็คือติดต่อโบรกเกอร์หรือว่าเข้าไปเลือกโบรกเกอร์ที่เราสนใจที่จะเปิดบัญชีนะครับ ก็หลักๆ หลักการในการเลือกโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมี 2 อย่างก็คือ1เนี่ยมีโปรแกรมหรือว่ามีแอปพลิเคชัน หรือว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราใช้มากเพียงพอไหมนะครับ โดยหลักๆเราก็ควรจะมีโปรแกรมซื้อขายอย่างน้อยๆ 1 โปรแกรม แล้วก็โปรแกรมดูข้อมูล ดูข่าวสารดูกราฟอีกอย่างน้อยๆ 1 โปรแกรมนะครับ และก็หลักการในการเลือกโบรกเกอร์ข้อที่ 2 ก็คือ ไม่ควรจะมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำครับ อันนี้ก็ลองสอบถามไปที่ทางแต่ละโบรกดูได้ว่าที่ไหนมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำบ้าง แล้วก็ที่ไหนไม่มีนะครับ เพราะว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยเราควรจะเริ่มด้วยเงินที่ไม่เยอะมาก การที่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ยจะทำให้ต้นทุนเราแพงครับผม ข้อ 3 หลังจากที่เราติดต่อกับโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือมีการส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ของเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอผลการอนุมัติ อย่างน้อยๆ ก็น่าจะประมาณ 2 วัน หรือว่า 2 วันถึง 5 วันทำการอะไรเงี้ยนะครับ หลังจากเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอีเมล ส่งแจ้งเลขที่บัญชีของเรามา พร้อมกับอาจจะมีการแจ้ง username แล้วก็ให้เราไปตั้ง password ในการล็อกอินเข้าไปใช้งานโปรแกรมการซื้อขายหุ้นของเขาได้ด้วยครับผม ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการฝากเงินครับ หลังจากที่เราได้รับ username password ในการล็อกอินเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอา username password นั้นนะครับ ลองเข้าไปดูในโปรแกรมซื้อขายหุ้นก่อน หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ที่เราเปิดบัญชีไว้ก่อนได้ครับ ซึ่งก่อนที่เราจะซื้อขายหุ้นได้เนี่ยเราก็ต้องมีการฝากเงินไว้ก่อน หลักๆเลยก็คือมีอยู่ 2 วิธีก็คือฝากเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารก็ได้ หรือจะฝากเงินผ่านทางหน้าเว็บของโบรกเกอร์ที่เราเปิดไว้ก็ได้ครับ ส่วนข้อที่ 5 ก็คือหลังจากฝากเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ลองเข้าไปในโปรแกรมซื้อขายได้เลย โดยหลักๆ ก็อาจจะมีโปรแกรมสตรีมมิ่งหรือว่าโปรแกรมที่แต่ละโบรกพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็เราสามารถที่จะเข้าไปดูเช็คยอดเงิน เช็คราคาหุ้น แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อขายในโปรแกรมได้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ดู 5 ขั้นตอนง่าย ๆ ในการเริ่มต้นซื้อขายหุ้นไปแล้ว ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่บริษัทหลักทรัพย์ UOBKayhian ได้เลยครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเข้าเกณฑ์ในทุกข้อเลย อย่างเช่นว่ามีโปรแกรมซื้อขายหุ้นด้วย แล้วก็มีโปรแกรมที่สำหรับเอาไว้ดูข้อมูลข่าวสาร แล้วก็บทวิเคราะห์ แล้วก็ดูกราฟได้ด้วย ที่สำคัญเลยคือบัญชีประเภท Cash Balance ของที่ โบรก UOBKayhian เนี่ยสามารถซื้อขายได้โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำด้วยครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะฝากเงินเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของหน้าแอปพลิเคชันของธนาคารด้วยก็ได้ หรือว่าจะผ่านหน้าเว็บบริษัทด้วยก็ได้ครับ สะดวกทั้ง 2 ช่องทางเลย และยังมีพนักงานรับส่งเอกสารสามารถที่จะวิ่งไปรับเอกสารเปิดบัญชี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ด้วยครับ